พามาเบิ่งงัวจ่อยครับพี่น้อง อ่าได้งัวจ่อยๆเฮ็ดจั่งใดงัวสิอ้วนนะครับ มีสูตรลับสูตรเด็ดอิหยังนะครับเลี้ยงงัวจั่งใดให้ได้อ้วนนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวจ่อยสิเลี้ยงไว้นะครับ เดี๋ยว อันประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับเฮาสิเข้ามาถ่ายให้เบิ่งว่า เพิ่นสิอ้วนบ่นะครับอันนี้ได้งัวจ่อยมานะครับเอามาให้เพิ่นกินหญ้าลูกเพิ่น นะครับเจ้าของเลี้ยงเพิ่นบ่ไหวนะครับก็เลยเอามาเลี้ยง นะครับให้มัน บ่มีเราบ่มีหญ้าให้กินนะครับก็เลยจ่อยจ่อยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งที่เรามาอยู่นี่เห็นแต่หญ้านะครับบ่อึดหญ้าเลยครับ ปลูกหญ้าไว้เป็นไร่นะครับ แต่บ่อ้วนก็ให้มันอยู่เป็นนะครับกินหญ้าเนเปียเช้าแลงนะครับ นี่ครับ พี่น้องครับ สิเอามาขุนครับพี่น้อง สองแม่ลูกนะครับ เบิ่งมีแต่กระดูก วันนี้สิได้แม่สองแม่ลูกครับ อืมเอามาเลี้ยงนะครับ มันอึดนะครับ อึดหญ้านะครับก็เลย เอามาเลี้ยงนะครับมาขุนเบิ่งวันนี้สิขุนให้มันอ้วนๆ ให้อาหารนะครับ ให้ข้าวโพดบดแน่นะครับให้หัวอาหารแน่ให้ หญ้าเนเปียแล้วก็เฟืองนะครับเบิ่งมันสิบ่อ้วนก็ให้มันอยู่ไปตินะครับ อ่าเบิ่งตอนนี้มันมีแต่ซี่โครงนะครับพี่น้องครับ มีแต่ซี่โครง นะครับจะขุนให้มันอ้วนแล้วก็ออกลูก นะครับ เห็นบ่ครับ อ่านี่ลูกเพิ่น แม่เพิ่น นะครับงัวน้อย สองแม่ลูกนะครับแม่ งัวจ้อยจอยนะครับวันนี้สิขุน ขุนงัวให้อ้วนให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ โดยการเลี้ยงด้วยหญ้าพันเนเปียนะครับสองแม่ลูก เห็นไหมครับมีแต่กระดูก จ้อยจอยนะครับวันนี้เสียเอามาขุนนะครับแล้วก็ให้ออกลูก ได้ลูกโตเถิกนะครับเบิ่งที่ละแม่แม่เพิ่น มีแต่ซี่โครง เบิ่งจอย อึดเข่าอึดน้ำอึดหญ้านะครับมานี่มาเจอหญ้าเนเปีย นะครับที่เลี้ยงให้อ้วนให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ อ่ามีหญ้าหลายนะครับ ขุนให้อ้วนให้เบิ่งนะครับกินให้มันอิ่ม นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งนะครับงัวนะครับสองแม่ลูกครับ โอ้ยอ้วนอ้วนนะครับพี่น้องครับ เลี้ยงแบบอ้วนเลยนะครับนี่ ให้อาหารโดยหญ้าเนเปีย นะครับอายุ หญ้าเนเปียนี่ก็ประมาณ หกสิบวันได้นะครับเคี้ยวนี่ครับ โอ้โห น่ารักนะครับ แม่กับลูก เนี่ยกันกินข้าวนะครับ อืม กินแบบแสบๆเลยนะครับ นี่ครับ อืม งัวงามๆควายงามๆครับพี่น้อง ชมพู่ ชมพู่หันมาเบิ้ง นี่ครับพี่น้องครับควายสวยๆครับ อ่าควายชมพู่น้องชมพู่นะครับกับแม่สำรวย พี่น้องครับ กินหญ้า น้องชมพู่กับแม่สำรวยนะครับ ไม่โตแล้ว อาหารที่ให้กินวันนี้นะครับหญ้าเนเปียปลูกเองนะครับ นี่ หญ้าเนเปียสวยๆ งัวงามๆครับพี่น้องครับ นี่พามาเบิ่งงัวครับ งัวสวยๆนะครับสองแม่ลูกครับพี่น้องครับ สองแม่ลูกนะครับนี่กินแซ่บแซ่บ หญ้าให้หญ้าเนเปียนะครับ ให้ให้หญ้าเนเปียนะครับ กินแบบแซ่บๆเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าวันนี้เลี้ยงงัวครับ นะครับให้อาหารหญ้าเนเปีย ยา วัวสองแม่ลูกนะครับ สองแม่ลูกครับ อ่าสองแม่ลูกนะครับ นี่ นี่ นี่ครับโอ้โหสวยมากๆเลยเนาะครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร นี่โอ้โหกินหญ้า แบบแซ่บ นี่ครับพี่น้อง งัวครับ น่ารักแฮงครับ เนี่ยน่ารัก มันเชื่อง มันเชื่องครับ อืม น่ารักครับ อืม น่ารัก นี่ กินหญ้า หญ้าเนเปียครับพี่น้องครับ วันนี้เลี้ยงงัวครับ วัวเลี้ยงวัว โดยหญ้าเนเปียหอมหน่อย อืมน่ารัก หอมหน่อย น่ารักเว้ย มันเชื่องครับพี่น้อง เชื่อง พันธุ์นี้เชื่องแฮงครับพี่น้อง เลี้ยงเลี้ยงด้นเลยนะครับนี่ เลี้ยงจนใหญ่แล้วครับ น่ารัก นี่ครับ น่ารักครับนี่ครับ ทางที่ หนังมัน ให้จับ มันให้จับมันให้หอมครับ มันให้หอมนะหอมหน่อย อืมให้หอม น่ารัก อืม น่ารักเนาะ หอมหน่อยอืม น่ารักแห้งครับตอนนี้ มันขี้อ่อนนะครับขี้อ้อนขี้อ่อน ขี้อ่อน อืม น่ารัก อืม หากินอีกอืมมันน่ารัก อืมแม่